ต่อไปก็คือหัวข้อที่ 9 นะคะ ทดสอบการทำงานที่ความถี่ CLK สูงกว่า SCLK 10 เท่านะคะ SCK MOSI D5 D4 D3 ตั้งชื่อเป็น state นะคะ CLK โดย CLK เราจะให้เป็น 0.5 CS เป็น 100 SCK เป็น 5 โอเค MOSI ก็คือรหัส 7 บิตของดิฉันนะคะ ก็คือ 0 1 อันนี้คือ 1 0 0 แล้วก็ 1 1 แล้วก็ 0 นั่นนะคะ โดย state ที่ได้ก็จะเหมือนกับการทดสอบแบบปกตินะคะ ที่ได้ตามปกติเลยนะคะ ก็ CS SCK MOSI 000 ก็จะไปที่ state 1 ตรงขอบขาขึ้น จาก state 0 ไป state 1 มันจะอยู่ตรงขอบขาขึ้นนะคะ มันจะไป state 2 ก็คือ state 1 จะ 1 xx ก็จะไป state 2 ก็จะ CS 1 SCK 0 MOSI 0 ก็จะไป state 2 นะคะ จะทำงานตรงขอบขาขึ้นเหมือนกันหมดเลยนะคะ State 3 จะไป state 4 CS 1 0 1 0 1 0 ก็จะไป state 4 1 1 0 ก็จะไป state 4 นะคะ อันนั้น ตรง 16 กับ state 19 จะเป็น 1 นะคะ จะ output เป็น 1 ตรง 17 18 จะเป็น 0 นะคะ output